สวัสดีครับ มาอยู่กับหนึ่งเมืองศรีนะครับมื้อนี้ก็มากับน้องคำตัน พาน้องคำตันมากินทูน่าผสมนมแพะนะครับอ่ะหนูอันนี้นะครับ ทูน่าผสมนมแพะครับ เป็นอาหารที่น้องคำตันชอบที่สุดนะครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอ บุญบารมีพี่ๆน้องๆทุกคนครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้กับผมกับน้องคำตันน้ำเด้อครับผม นี่มาเด็กกับน้องคำตันมากินทูน่าผสมนมแพะครับเป็นอาหารที่น้องคำตันชอบนะครับผม กินแล้วโตไวนะครับผม กินแล้วโตไวอันนี้เป็นบ่ โตใหญ่พี่น้องครับมื่อนี้ครับว่ามีอย่างไรครับ ผมมากับน้องคำตันนะครับผมผมเพิ่งเลิกงานมานะครับผม เพิ่งเลิกงานมาก็เลย ซื้อไอ้ทูน่าผสมนมแพะมาให้น้องคำตันกินนะครับ อาหารที่น้องคำตันกินมาตั้งแต่หน่อยๆครับ ผมจนใหญ่ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้น้องคำตันด้วยนะครับ น้องคำตันกินอร่อยอร่อยน้องกินเยอะๆเห็นไหม พี่น้องเป็นทูน่าผสมนมแพะนะครับผม ที่น้องคำตันเขามักกินที่สุดนะครับผม เนี่ยหนูกินหนูกินเออ กินกินไปไป <laughs> นี่คือ มัน ตัวโตแล้วก็สีเขา สีเออ สามสีเขาก็เด่นมากเลยครับเป็นสีสวยมากครับผม ครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมกับ ผมกับน้องคำตันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปที่ผมลงไปในเพจเนี่ยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าพี่น้องกดไลค์กดแชร์ขอให้พี่น้องจงเจริญขอให้พี่น้องมีแต่เงินทองไหลมาสู่ครอบครัวนะครับผมขอให้พี่น้องร่ำรวยสู่คนสู่คนนะครับผม ครับ เมืองน้องคำตันกินเร็วมากนะครับ <coughs> กินเร็วมากเลยนี่ เห็นไหม หนูอย่าเดี๋ยวมันติดคอนะ <laughs> สำลักนะครับ ผมก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วครับนี่หัวกับเปียกๆอยู่นะครับผม อาบน้ำเสร็จเลยก็ ซื้ออันนี้มาให้น้องคำตันนี่ ให้น้องคำตันกินนะครับ น้องคำตันก็ กัดสายไอ้สายชาร์จไอโฟนผมก็ พังครับผม มุนมัดอุ้ยปุยไอ้มุนอุ้ยปุยมุนอุ้ยปุย มุนอุ้ยปุย อะไรครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับแต่กดไลค์กดแชร์ให้ผมก็ขอให้พี่น้องจงเจริญนะครับผม ขอให้ดันคลิปนี้มันหลายๆนะครับดันคลิปแต่ละคลิปของน้องคำตันหรือคลิปผมก็ดันเข้าไปครับผม ถ้าดันเข้าไป ก็ขอให้พี่น้องจงเจริญนะครับผมขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญขอให้พี่น้องร่ำรวยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปผมนะครับผม อ่าหนูกินเยอะๆ <coughs> นี่นะ อ่ะเลีย เบิ่งครับพี่น้องแป๊บเดียวนะเบิดแล้วครับ กินเร็วครับผมนะ กินเร็วกินเร็ว <coughs> เฮ้ยกินเร็วอ่ะนะ <coughs> เดี๋ยวว่างๆก็จะพาน้องคำตันไปเที่ยวนะครับผมไปเที่ยวไปเที่ยว เที่ยวตรงไหนผมก็สิบอกนะครับ พี่น้องก็แวะมาหาน้องคำตันได้นะครับผม อ่ะก็มื้อนี้ก็ดึก แล้วครับผมก็ขอฝาก คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะขอ ลาพี่น้องซ้ำนี้นะครับผม สวัสดีครับอาน้องคำตันมาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนแล้วเมืองทองครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาบ๊ายบาย